ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้มา พูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนในเรื่องของการนำกบจำศีลนะครับ หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าทำไมต้องนำกบจำศีลนะครับแล้วกบ ช่วงเวลาไหนที่เหมาะสมสำหรับการจำศีลนะครับหรือว่า ประโยชน์ของการนำกบจำศีล คืออะไรแล้วก็ช่วงที่เหมาะสมสำหรับในการจำศีลคือช่วงไหนและจะนำกบออกจากการจำศีลช่วงเวลาใดนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับมีโอกาสก็ค่อยมา พูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับในเรื่องของการนำกบนะครับเข้าจำศีลนะครับ สำหรับการเอากบจำศีลนะครับผมมันก็ มีหลายสาเหตุนะครับที่จำเป็นนะครับที่ต้องเอากบจำศีลก็คือในเรื่องของการ รักษากบนะครับผมให้รอดพ้นในช่วงฤดูหนาวนะครับเนื่องจากว่าในช่วงหนาวมันก็จะเป็นช่วงที่แพร่ระบาดของพวกเชื้อโรคนะครับหรือเชื้อแบคทีเรียที่มากับ สภาพอากาศนะครับโดยเฉพาะปลายฝนต้นหนาวนะครับถ้าเกิดสมมุติว่า ในช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วมีฝนตกนะครับแล้วกบเฮาโดนฝนนะครับก็จะ ส่วนมากนะครับก็จะป่วยเป็นโรค ติดเชื้อแบคทีเรียนะครับแผล เปื่อยนะครับเป็นแผลพุพองตามตัวตามขาแล้วก็ขาบวมแดงแล้วก็เอ็นให้กบตายได้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับที่ต้องนำกบจำศีลเสมอไปนะครับเนื่องจากว่ามันก็แล้วแต่ความพร้อมแล้วก็บริบทของพื้นที่นะครับ ส่วนมากนะครับการนำกบจำศีลก็อาจจะจำศีลเฉพาะในช่วงฤดูหนาวนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับบางพื้นที่นะครับเช่นแถวภาคกลางภาคตะวันออกหรือภาคใต้นะครับอันนี้อากาศไม่หนาวนะครับก็อาจจะไม่มีความจำเป็นที่ต้องนำกบจำศีลนะครับแล้วก็ หลายท่านที่อาจจะขุนกบเพื่อจำหน่ายนะครับผมบางทีก็อายุกบอาจจะช่วงประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับแล้วก็จับขายได้เลยนะครับตัวนี้ก็อาจจะไม่มีความจำเป็นที่ต้องนำกบจำศีลนะครับ ครับผมสำหรับอายุนะครับของกบที่จะนำจำศีลนะครับส่วนมากนะครับกบที่จะเอาจำศีลก็จะเป็นกบ พ่อแม่พันธุ์ซะส่วนใหญ่นะครับหรือกบที่เราเลี้ยงไว้สำหรับทำพ่อแม่พันธุ์นะครับก็อายุก็คือตั้งแต่สี่เดือนขึ้นไปนะครับในช่วงของการจำศีลนะครับแต่ถ้าเกิดกบที่อายุประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนหรือสามเดือนพวกนี้นะครับเป็นกบที่เราเร่งโตนะครับกำลังเจริญเติบโตเราต้องให้อาหารเขานะครับตัวนี้ก็ กบเล็กก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องนำจำศีลนะครับผมก็ยกเว้นกบที่เราเลี้ยงไว้ทำพ่อแม่พันธุ์แล้วก็อายุค่อนข้างที่จะประมาณ สี่ห้า เดือนหรือหกเดือนขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ค่อยนำกบจำศีลนะครับ ครับสำหรับห้วงเวลานะครับที่เหมาะสมนะครับในการนำกบเข้าจำศีลก็คือส่วนมากก็จะเป็นในช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ จนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ส่วนจะ จำ <coughs> ช่วงไหนนั้นก็แล้วแต่สภาพอากาศนะครับ ถ้าสมมติว่าหนาวเร็วนะครับ อาจจะจำศีลได้เร็วหรือหนาวช้าเราก็เอาจำศีลช้านะครับ แล้วในการออกจากการจำศีลก็ส่วนมากก็แล้วแต่นะครับ ถ้าสมมติว่า หนาวหมดเร็วแล้วก็เอาออกเร็วนะครับ ก็ประมาณ กลางเดือนกุมภาพันธ์หรือปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหนาวหมดช้านะครับ ก็อาจจะ เอากบออกจากการจำศีลในช่วง ต้นเดือนมีนาคมนะครับ ผมมันก็แล้วแต่สภาพอากาศเหมือนกันนะครับ ในการนำกบเข้าจำศีลแล้วก็เอากบออกจากการจำศีลนะครับ แต่ส่วนมากแล้วนะครับ ก็จะเอาออกในช่วงเวลาที่ถึงฤดูผสมพันธุ์นะครับ ก็สามารถจับกบออกแล้วก็นำผสมพันธุ์ได้เลยนะครับ ครับสำหรับกบที่เรานำจำศีลนะครับ เราก็จะ งดอาหารเลยนะครับ ผมตลอดระยะเวลา สี่ เดือนที่จำศีลนะครับ ผมเราเตรียมสถานที่ให้กบนะครับ เข้าไปหลบแล้วก็จำศีลแล้วก็ งดน้ำนะครับ แล้วก็งดอาหารนะครับ ผมอาจจะมีความชุ่มชื้นมากนะครับ ในบ่อที่กบจำศีลนะครับแต่เรื่องอาหารนี้เรางดเลยนะครับ ผมเราไม่ได้ให้อาหารเขาเลยนะครับ ผมกบก็จะ เก็บไขมันตั้งแต่ก่อนถึงฤดูหนาวนะครับ เราให้อาหารไปแล้วก็ กบจะสะสมไขมันไว้นะครับ แล้วก็รอในการจำศีลนะครับ ผมเพราะฉะนั้นในช่วงจำศีลกบก็จะไม่กินอาหารเลยนะครับ ก็สำหรับการเตรียมกบก่อนจำศีลก็ พยายามนะครับ ขุนหรือให้อาหารเขาให้เขา สมบูรณ์ที่สุดนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงที่สุดนะครับ เพื่อว่าเขาจะได้สะสมไขมันนะครับ ในการจำศีลนะครับ ให้พ้นฤดูหนาวเนื่องจากว่าในช่วงฤดูหนาวกบจะไม่ทานอาหารเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ กบจะต้องสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ มีการสะสมอาหารและก็สะสมไขมันนะครับ เพราะว่าในช่วงฤดูหนาวเขาจะไม่ขยับตัวนะครับ ขยับหรือขยับตัวให้น้อยที่สุดนะครับ ผมเพื่อ ลดการสูญเสียพลังงานนะครับผม สำหรับการนำกบออกจากศีลนะครับ เราก็จะนำกบออกในช่วงฤดูผสมพันธุ์นะครับ หรือหมดหนาวนะครับ ผมท่านั้นถ้าหมดหนาวเร็วเราก็เอาออกก่อน ถ้าหมดหนาวช้าแล้วก็รอจนถึงเดือนมีนาหรือต้นเดือนมีนานะครับ ผมถามว่า ออกมาแล้วสามารถนำผสมพันธุ์ได้เลยไหมก็สามารถนำผสมพันธุ์ในวันที่เราเอากบออกจากการจำศีลได้เลยนะครับ ผมเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์แล้วก็อากาศก็ค่อนข้างที่จะ อบอุ่นหรือร้อนอบอ้าวแล้วนะครับ เหมาะสมสำหรับการผสมพันธุ์นะครับ เพราะว่าช่วงในการผสมพันธุ์ก็คือช่วงเดือนมีนานะครับ จนถึงเดือนกันยานะครับ ผมเพราะนั้นนะครับ หรือจะนำกบออกมาเลี้ยงหรือขุนอาหารก่อนประมาณหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์แล้วค่อยนำผสมพันธุ์ก็ได้นะครับ ส่วนมากในห่วงฤดูหนาวนะครับ ปัญหาก็จะเยอะโดยเฉพาะเรื่องเชื้อโรคนะครับ เรื่องกบติดเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ เกิดแผลผุพองแล้วก็กบตายเนื่องจากว่าวันไหนที่อากาศหนาวมากๆ น้ำเย็นนะครับ อุณหภูมิในน้ำเขาจะเย็นจัดมากนะครับทำให้กบตายโดยเฉพาะกบในกระชังบกหรือในบ่อปูนนะครับ เพราะฉะนั้นในการนำกบจำศีลก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการเก็บรักษากบนะครับ ให้รอดพ้นจากการติดเชื้อแบคทีเรีย หรือกบตายในช่วงฤดูหนาวนะครับ นอกจากนี้นะครับในช่วงฤดูหนาวกบจะไม่ค่อยกินอาหารหรือกินอาหารน้อยลงโดยเฉพาะวันไหนที่หนาวจัดนะครับ เพราะนั้นปริมาณอาหารที่ให้กบในแต่ละวันมันก็จะไม่เท่ากันนะครับอาจจะน้อยบ้างหนาวบ้างนะครับ แล้วก็ลดปริมาณอาหารลงนะครับในช่วงหนาวนะครับเราก็พยายามให้ในช่วงเวลาที่อากาศอุ่นหรืออากาศร้อนนะครับ ก็ประมาณ สิบโมงเช้าจนถึงประมาณบ่ายสามโมงหรือบ่ายสี่โมงนะครับ แล้วก็อาจจะให้วันละคาบก็พอนะครับผมแล้วปริมาณอาหารในแต่ละวันแล้วก็ต้องดูนะครับว่าถ้าวันไหนหนาวจัดนะครับ กบจะไม่กินอาหารเลยแล้วก็งดให้อาหารนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการนำกบจำศีลนะครับ มันก็อาจจะประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าอาหารลงด้วยนะครับ เนื่องจากว่าสมมุติว่านะครับ ตอนนี้นะครับผมอาจจะมีกบอยู่ประมาณ สองพัน ตัวนะครับ ก็ค่าอาหารก็เฉลี่ยแล้วประมาณสัปดาห์ละหนึ่งกระสอบนะครับ กระสอบหนึ่งก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณหกร้อยบาทนะครับ เดือนหนึ่งนะครับ ก็ตกประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับผมเพราะนั้นนะครับในห่วงระยะของการจำศีลกบก็ประมาณ สี่เดือนนะครับสี่เดือนก็ลองบวกลบคูณหารค่าอาหารนะครับ มันก็ประมาณตกประมาณ แปดพัน กว่าบาทถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่ในการนำกบจำศีลนะครับ มันก็สามารถ ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องค่าอาหารลงไปเลยนะครับผมมันก็ทำให้ต้นทุนในการเลี้ยงกบพ่อแม่พันธุ์มันก็จะลดน้อยลงตามไปด้วยนะครับผม บางครั้งนะครับการนำกบ จำศีลนะครับ เอาออกมาจำหน่าย ราคาก็จะสูงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการนำกบจำศีลนอกจากการลดค่าใช้จ่ายหรือลดต้นทุนนะครับในเรื่องของค่าอาหารแล้วนะครับผมกบที่เราเอาจำศีลแล้วเอาออกมาจากการจำศีลแล้วมาจำหน่ายในช่วง แล้งนะครับ ช่วงฤดูหนาวนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเดือน ธันวามกรากุมภานะครับ ช่วงนี้หรือเดือนมีนานะครับผมช่วงนี้เป็นช่วงที่กบอาจจะขาดแคลนนะครับในในท้องตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นในการนำกบนะครับที่จำศีลออกมานะครับ มันจะทำให้ราคาสูงนะครับ อันนี้กบจำศีลมันจะต่างกันกับกบที่เลี้ยงในน้ำนะครับกบที่เลี้ยงในน้ำในกระชังนะครับ สังเกตนะครับ ผิวหนังเขาจะบางนะครับ แต่กบที่จำศีลผิวหนังเขาจะหนานะครับ แล้วก็ สีสันเขาก็จะเหลืองสวยงามนะครับ แล้วกบที่จำศีลนะครับ ค่อนข้างที่จะมีชั้นไขมันนะครับ เพราะว่ากบที่จำศีลเขาจะเก็บสะสมไขมันนะครับ เวลานำไปประกอบอาหารนะครับ ความอร่อยเขาจะเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากเขามีชั้นไขมันนะครับ เวลาประกอบอาหารมันก็จะเป็นมันหน่อยนะครับ ก็เพิ่มรสชาตินะครับในการประกอบอาหารสำหรับกบจำศีลนะครับ ก็เป็นการสร้างมูลค่านะครับของ กบนะครับในช่วงฤดูแล้งนะครับ นำมาจำหน่ายนะครับ สามารถสร้างรายได้นะครับ ให้กับคนที่เลี้ยงกบได้นะครับ ถึงแม้ กบที่จำศีลนะครับ น้ำจะแห้งนะครับ แต่กบมันก็ไม่ได้แห้งตายนะครับ เพราะว่าตามธรรมชาติแล้วนะครับ ผมกบที่จำศีลนะครับ อยู่ตามท้องไร่ท้องนานะครับ มันก็ไม่มีน้ำอยู่แล้วนะครับ ผมแต่ว่าก่อนนำกบจำศีลนะครับ มันต้องเปียกน้ำนะครับเราเวลาเราทำกบจำศีลแล้วก็จำลองสถานที่ขึ้นมาก็คือให้เขาชุ่มน้ำก่อน แล้วก็นำกบไปปล่อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ น้ำเขาจะแห้งแล้วกบเขาจะจำศีลเองนะครับ แต่ถ้าเกิดนำแค่เศษไม้นะครับ ไปวางแล้วให้กบเข้าไปหลบซ่อนตัวนี้นะครับถ้ามันไม่มีน้ำแล้วนะครับ โอกาสในการแห้งตายและมดกัดก็จะมีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเตรียมสถานที่ให้พร้อมแล้วนะครับ ผมแล้วกบเข้าไปแล้วเขาก็ จำศีลนะครับ หรือซ่อนตัวอยู่เสมือนการจำศีลงดน้ำงดอาหารนะครับ เหมือนการนอนหลับทุกอย่างของกบนะครับ ผมทุกอย่างก็หยุดการทำงานนะครับ เขาจะขยับให้ตัวให้น้อยที่สุดนะครับ เพราะนั้นนะครับในช่วงนี้นะครับ ถึงแม้น้ำจะแห้งแต่กบก็อยู่ได้นะครับ ไม่แห้งตายแล้วก็มดก็ไม่กัดนะครับ มดจะเข้าจะไม่เข้าไปกัดหรือเข้าไปตอมนะครับ มันก็เหมือนกับตามธรรมชาติที่กบจำศีลอยู่นะครับ ตามท้องไร่ท้องนาหรือตามห้วยหนองคลองบึงต่างๆนะครับ ผมมันก็อยู่ในสภาพที่แห้งนะครับ แล้วก็มดเยอะนะครับ แต่มดก็ไม่เคยเข้าไปกัดกบที่จำศีลอยู่นะครับ ยกเว้นกบตัวไหนที่มันแห้งตายไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะมีบ้างนะครับที่มดเข้าไปกัดนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วนะครับ ถ้ากบจำศีลเข้าเองเข้าจำศีลเองตามธรรมชาตินะครับ โอกาสในการแห้งตายจะไม่มีนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับในการนำกบเข้าจำศีลนะครับที่ ผมทำนี้นะครับ ก็ส่วนมากก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของกบแห้งตายหรือกบผอมนะครับ หรือมดเข้าไปกัดกบนะครับ เพราะว่ากบอยู่เสมือนการจำศีลทุกอย่างนะครับ อันนี้สภาพที่เขาอยู่นะครับในบ่อปูนนะครับ ผมมันก็จะอาจจะมี รูนะครับที่เขาลงนะครับผม นี่เขาก็อยู่ได้นะครับ ผมตลอดระยะเวลาสี่เดือนนะครับ ผมก็จะมีความชุ่มชื้นนะครับ ตัวนี้เป็นสภาพที่เขาอยู่ใน ท่อซีเมนต์นะครับ ผมมันก็ อยู่ได้นะครับ ผมเพราะว่า ถ้าเกิดใครดูคลิปนะครับ ที่ผมทำก็จะเห็น อยู่หลายๆชั้นนะครับ ผมซึ่งชั้นล่างที่เขาอยู่ก็จะเป็นพวก ฟางข้าวที่เปียกน้ำอยู่นะครับ ผมแล้วก็ใช้แก้มยางรถยนต์มารอง แล้วก็ใช้เศษ ไม้นะครับ มาวางทับด้านบน แล้วก็นำผักตบชวานะครับ มาคุมนะครับ ผมซากผักตบชวาหรือ เศษจอกแหนนะครับ มาคุมแล้วก็ค่อยใช้ฟางข้าวคุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมอันนี้ก็เป็นรูนะครับที่ เอาไว้กบเข้านะครับ อาจจะเห็นตัวหนึ่งนะครับที่ อาจจะนั่งอยู่นะครับ ตรงโน้นนะครับนะฮะ ตัวนี้มันเดี๋ยวเขาก็จะ หลบเข้าไปจำศีลเองของเขานะครับ เขาก็จะอยู่ของเขาได้ในสภาพแบบนี้นะครับ ครับผมผมก็ได้ทำคลิปนะครับเกี่ยวกับการนำกบจำศีลนะครับในหลากหลายรูปแบบนะครับ ที่ผมทำไม่ว่าจะเป็นบ่อปูนนะครับ หรือบ่อซีเมนต์นะครับ หรือบ่อปูนขนาดเล็กนะครับ ผมก็มีโอกาสก็จะนำมาถ่ายทอดหรือแลกเปลี่ยนนะครับกับทุกท่านนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ผมอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ในการเก็บรักษากบในช่วงฤดูหนาวนะครับ ให้กับหลาย ๆ ท่านที่สนใจนะครับ เอาไว้ประกอบการตัดสินใจในเรื่องของการเก็บรักษากบแม่พันธุ์นะครับ ผมแต่สำหรับผมแล้วนะครับ ส่วนมากนะครับ การเก็บรักษากบพ่อแม่พันธุ์ในช่วงฤดูหนาวก็เน้นในเรื่องของการจำศีลนะครับ เนื่องจากว่ามันก็อาจจะ ลดต้นทุนในหลาย ๆ เรื่องนะครับ แล้วก็งดงดการเสี่ยงในเรื่องของการเกิดโรคการติดเชื้อต่างๆ แล้วก็ลดอัตราการตายของกบลงนะครับก็ส่วนมากนะครับ ถ้าจะเลี้ยงกบนะครับ ไว้ทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ เราก็สามารถนำกบจำศีลได้นะครับ ผมมันก็ทำให้เรามีเวลาในการ ทำงานอย่างอื่นด้วยนะครับ ในช่วงฤดูแล้งนะครับ เพราะว่าในการ เลี้ยงกบไว้นะครับ ในช่วงฤดูหนาวนะครับ ในห่วง สี่ถึงห้า เดือนนะครับ ในช่วงที่ไม่มีการผสมพันธุ์นะครับ หรือกบไม่ผสมพันธุ์แล้วนะครับ เราทำยังไงเพื่อให้มีการลดต้นทุนให้ เยอะที่สุดนะครับ เพราะนั้นนะครับในการนำกบจำศีลก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ให้กับหลาย ๆ ท่านหรือตัวผมเองนะครับ ในการ ลดต้นทุนลงครับ โดยเฉพาะค่าอาหารนะครับผม ครับผมวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับนำประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนในเรื่องของการนำกบจำศีลนะครับ ผมแล้วก็ไขข้อข้องใจปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับ ในเรื่องของ การนำกบจำศีลนะครับ ผมก็สามารถนำไปปรับใช้หรือประยุกต์ใช้ได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ในการเก็บรักษากบนะครับ ในการช่วยลดต้นทุนเรื่องค่าอาหาร แล้วก็ ช่วยในการ ป้องกันกบติดโรคติดเชื้อ แล้วก็กบตายในช่วงฤดูหนาวนะครับ ผมก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็นำความรู้แล้วก็ประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนนะครับ ถ้า ท่านใดสนใจก็นำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ